สวัสดีครับ เช้านี้ที่สวนดำรงชีพในป่าของค่ายฝึกของกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 2 บรรยากาศและอากาศกำลังเหน็บหนาวพอสมควร ตอนนี้เราได้อยู่กับคุณครูซึ่งเป็นผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี ซึ่งเดินทางมาจากโรงเรียนหนองไผ่วิทยานุสรณ์คุณครูชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสายฝนพงสวัสดิ์ค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อแพทค่ะ
ชื่อแพทตอนนี้ยังเป็นคุณครูฝึกสอนอยู่
ใช่ค่ะ
มาช่วยงานที่โรงเรียนหนองไผ่วิทยานุสรณ์ นะครับนำลูกเสือเนตรนารีมาเข้าค่ายจำนวนกี่คนครับ
จำนวน 88
88 คน และผมจะถามถึงความรู้สึกของคุณครูแพทหรือว่าครูสายฝนว่า ตั้งแต่ก้าวจากรถลงมาเนี่ย เจ้าหน้าที่ต้อนรับของค่ายฝึกเยาวชนร้อยปจว.2เนี่ยให้การต้อนรับเป็นยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ก้าวลงมานะคะ ก็พบว่า ผู้ฝึกนะคะ ก็คือให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ ตั้งแต่ลงมาจัดระเบียบแถวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ที่รับรอง ผู้ฝึกก็ให้ความสะดวกสบายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่พัก หรือ จะเป็นศูนย์ entertain มีความสนุกสนานมาก
และเท่าที่สังเกตการฝึกของครูฝึกตามสถานีหรือฐานต่างๆ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
จากการสังเกตดูนะคะ ก็พบว่านักเรียนก็มีความสนุกสนาน แล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย
แล้ว ที่พักที่หลับที่นอน น้ำไฟสว่างน้ำไหลดีไหมหรือยังไง
ที่พักก็ดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำไหลสะดวกตลอดเวลา
มีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมครับหนาวไหมตอนอาบน้ำ
บรรยากาศที่นี่หนาวมากน้ำก็เย็น
หนาวมาก
นะคะ
ก็อุ่นนะครับและมีอะไรที่จะฝากให้กับทางค่ายฝึกปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่มันขาดหายไปบ้างไหม จะให้พวกเราเพิ่มเติมอะไรบ้าง ตามความรู้สึกนึกคิดของคุณครูแพท
ที่พบนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
มีปัญหา
ส่วนมากก็ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
entertain ตั้งแต่นักเรียนจนถึงผู้กำกับทุกท่าน
ถ้าหากได้บรรจุเป็นครูสอนที่โรงเรียนไหนก็แล้วแต่ครูเพชรจะพาเด็กมาเข้าค่ายที่นี่ไหมครับ
มาแน่นอน
มาแน่นอนครับขอบคุณครูเพชรมากครับสวัสดีครับ แค่นั้นครับ